โอ้ยพี่น้องเห็ดกอ
เป็นยุ่มเลยพี่น้อง พี่ละพี่ละ
กำลังออกใหม่ครับ
มันกำลังออก
2-3 มื้อแท้
พี่ โอ้ยขามันดอกเต็มที่เนาะ
แม่น
เต็มตา
ดอกใหญ่นี่ครับพี่น้อง
โอ้นี่เสื้อมันเอาไปไว้ซะ
เสื้อมันพี่น้อง
เสื้อเห็ดนี่นะ
งามๆ
ดอกนึงไปไหม
โอ้
แม่นี่ดีเป็น
สามดอกครับ
สามดอกสามดอกมันมันพี่น้องมันมัน
กำลังงามๆนั่นมาจนเนาะ
ดอกแข็งแข็ง
โอ้ย
ครับนะครับเอกสาร ภาษาอังกฤษนะครับ กับตัวไปกระตุ้นนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้องสู่ทุกคนครับวันนี้ก็มาพอกับบ่าวภูมิครับ
บ่าวต้นครับวันนี้เฮาสิพาไปเลาะหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮามาหมายใหม่ครับพี่น้องหมายเห็ดเขาไข่คือจังคลิปก่อนครับพี่น้องมาซ่อมเมืองเนาะครับเดี๋ยวเฮาค่อยไปป่าใหม่มือใหม่เฮาค่อยไปป่าใหม่
แม่นครับ
คิดฮอดป่านี่พี่น้องเห็ด
แม่น
เขาไข่มันดอกยังไงเนาะบ่าวต้น
มาทางพี่ก็คิดฮอดป่าพุ่น
<laughs> มาทางพุ่นก็คิดฮอดป่านี่อ้าวพี่น้องนี่ดอกเห็ดครับ
นี่ครับ
บ่เว้าหลายครับพี่น้อง
หลายย้ายห้างนะครับอุ้ยแมงบงกือ
ขออนุญาตกินเด้อแมงบงกือเดี๋ยวจับเพิ่นออกเนี่ยขออนุญาตรับกินเด้อ
ขออนุญาตแมงบงกือพี่น้อง
เอา
อย่าเป็นบ้าคือสองบ่าวเด้อ
เออขออนุญาตเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะไปพี่น้องไปหาเห็ดกับสองบ่าวช่วงเช้าครับพี่น้อง
ตูมสามดอก
ว่าสิครับพี่น้องกำลังงามๆเลยครับ
แมงบงกือแล้วครับ
จับออกได้บ่บ่าวต้นเดี๋ยวมันสิถือเพิ่นนะมันสิตาย
นี่ครับเป็นใจแล้วว่าพูด
เอาสามตัวพี่น้อง
ตูมนึงครับ
กำลังสูบงามๆเลยครับแต่ว่าดอกบานเขาไปเบิดเนาะบ่าวต้นเนาะกินแล้วเอาได้บ่
ได้แล้วเนาะมันก็อยู่บูดินขึ้นมาพี่น้อง
งามเนาะ
ขามัน
ขามันแน่เลย
เอ้ยขาเห็ดเอ้ยบ่าวพุ่มนี่ก็เลย
คลิปใดก็ว่าคลิปหันขามันขามัน
พุดพุดตูมนึง
แม่นบ่ปลานี่กำลังออกครับพี่น้องมีแต่เห็ดเขาไข่ล้วนๆครับบ่าวต้น
คันเฮาบ่กินเฮาก็สิบ่ได้ขา เพราะมันกำลังพ่นดิน
ครับ
มีแต่ตูมมันเนาะ ตูมเห็ด
<laughs>
เดี๋ยวบ่าวภูมิ
เว้าลัด เว้าลัดบ่าวภูมิอีกแล้ว
เดี๋ยวบ่าวภูมิสิดักทาง <laughs> ต้องดักทางแล้วก่อน
<laughs> ไปพี่น้องไปหาเห็ดกับสองบ่าวครับ มื้อนี้สิหมานบ่ เห็นบ่บ่าวต้น
เห็ดแดงกับบ่าวภูมิ
เห็ดกอน้อย
มา
น่ะ เห็ดกอ
เห็ดกอ
ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง
แสดงว่าในป่านี่ต้องออกแท้
แม่น ใช่ ดอกหนึ่งบ่าวต้น
โอ้ พี่บอก ติดตามนั้นเลยบ่าวภูมิ บ่าวต้นนี่ได้เห็นแล้วลืมตาเลย มันนั่นดอกจูมมัน
ไหน
อยู่ขาตา
ดอกจูมมันบ่บ่าวต้น
เอ้ย ดอกจูมเห็ดนี่ <laughs> โอ้ยหนอ
ชอบแต่สิเล่นได้บ่าวภูมิ
ชอบแต่สิเล่น เล่น เล่นบ่าวภูมิก็เลย
สี่ดอกครับพี่น้อง กำลังงาม
ๆ โอ้ย
ทางผมมีอีกแม่นบ่บ่าวต้น
มี มี ไป เดี๋ยวมันสิบ่มีอีกบ่บ่าวภูมิ
บ่มีดอกบ่าวต้น นี่ครับ เห็ดกอไข่
หาเห็ดที่ล่ะ
ใหญ่เนาะ กอไข่โพนพี่น้อง
กอไข่ใหญ่ มันกำลังสิเริ่มออก
แม่นครับ ไปเอาเห็ดแดงมาบ่าวต้น
เอาเห็ดดินเห็ดแดงทางพุ่นมาพุ่น
หลายบ่ โอ้ย ที่หลายใหญ่พี่น้อง กำลังดอกงามๆ เลย
เห็ดขาวดิน
เอาทุกอย่างครับบ่าวต้นเนาะ
เอาทุกเห็ดครับ ไปทางพี่ไป
ไปละบ่าวต้นทางไหน
โอ้ย บ่เห็นบ่าวภูมิ
ไปบ่
ก็บ่ไกลปานใด
เห็ดรวมครับพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนบ่าวต้น เอาเอาไข่ก่อน
นี่ใส่ดอกยางไง เห็ดแดง
กำลังงามๆ ครับ
กำลังงามๆ เห็ดป่าก่อน
โอ้ย ดอกนี้ครับพี่น้อง
ดอกแข็งๆ เลยพี่น้องเลยนี่
กำลังออกใหม่เนาะ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่พู
ย่างหาเห็ดกอไข่ มื้อนี้ก็สิมีเห็ดหลายบ่หลายก็ลุ้นไปกับสองบ่าวครับพี่น้อง
ครับผม
ไข่เขียวพี่น้อง
มันบูใหม่ขึ้นมา
ดอกงามขนาด
นี่มันบูใหม่ขึ้นมา
ครับ
ดอกมันแตกเลย ว่าอย่างไรเนาะ เอ้า
บอกว่างามๆ เลยครับบ่าว สิไปประกวดนะครับ ตูมหนึ่งครับ อีกดอกบานหนึ่งครับพี่น้อง
เห็ดเผิ่งขึ้นดอกหนึ่งมาหู
โอ้ เห็ดเผิ่งอัน เห็ดเผิ่งทหาร เห็ดเผิ่งตำรวจ ได้บ่เนาะดอก
บ่เหลือ
มันออกเป็นหมู่ตัวบ่าวต้น
เห็นดอกเดียวได้บ่พู
ดอกเดียว แล้วที่มีดอกเดียวแล้วบ่าวต้น
เอาพี่ หนามเด้อ แมงวงกือ
ช่วงนี้อาหารแมงวงกือหลาย
แม่น แต่คนยังมักเนาะ
แม่นอยู่
ถ้าภาษาหยังแมงบง
นี่บ่ บ่าวต้น ซองเบิ่งกันนะ
บ่น่าได้มา
ป๊าด พี่น้องเบิ่งแม่ใหญ่ครับ เขาได้ดอกบักอย่างใหญ่ครับ มาโดนแล้วบ่ใหญ่ครับ
มาบังหัน เห็นยายหนึ่งบ่
บ่เห็นครับผม
มากับไผนี่
มากับอันบ่าวสองคนครับ
บ่าวใดหรอ
<laughs> บ่าวต้นครับ <laughs> พี่น้องไปหาเห็ดกับสองบ่าวครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งยายครับ ลาวย่างผ่านนะครับ ว่าลาวได้เห็ดบ่ พี่น้อง หม่องนั้นสามดอกครับ อุ้ย เห็ดไผพี่น้อง เห็ดไผ
เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดผู้ใด
เห็ดบ่าวภูมิ
นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆ เนาะ ดอกบักใหญ่ๆ เลย แม่น มีใส่อีกดอกหนึ่งบ่
โอ้ย บ่าวต้น เห็นดอกตูมบ่
นี่
กำลังงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ๆ มาหันแล้ว
เราได้หลายบ่
ได้บ่หลายปานใด
มีเห็ดแน่ๆ บ่พู
มีเห็ดไข่อย่างเดียวบ่าวต้น บ่าวต้นพ้อสองดอกครับ บ่ไกลกันครับพี่น้อง
นี่ครับ
ได้ละบ่าวต้น
ตูม
สองตูมบ่
นี่ไอ้ดอกนี่ตูมดอกหนึ่งบาน ขามันก็บ่ได้
ขามัน
เออ ขาเห็ดนี่นะบ่าว ขาสีบ่าว
ไปนำกันเลยครับพี่น้อง ไปดอกบาน โอ้ย กำลังงามๆ พี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง ไปไหม นั่น
โอ้
แม่นอีหลีเป็น
สามดอกครับ
สามดอก สามดอก หมานๆ พี่น้อง หมานๆ
กำลังงามเลยมาเป็นเนาะ
ดอกแข็งๆ
โอ้ย
บ่เฒ่าเด้อ
เขาไข่เขียวจี่ตำป่นนะบ่าวต้น
แม่นนี่ จี่ตำแจ่วนี่ โอ้ย หอมแท้เด้นี่ ผู้เฒ่าเขาจะว่าหอมหอม
เอ้า คนหนุ่มว่าหอมบ่ได้บ่บ่าวต้น
นี่ดอกหนึ่งบ่าวต้น
ฮะ ถ้าคนหนุ่มว่ามันหอมบ่ได้บ่
ได้
สี่ดอกครับ เป็นอุ่นเลยครับมัน
นี่หอมมันอยู่เด้อบ่าวภูมิ
แม่นบ่ มันคือสิเกิดดีเนาะ
เออ เว้าไปได้บ่าวภูมิ
ก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ก็ม่วนกันไปครับ มันจั่งเฮฮาครับ เวลาหาเห็ดในป่า ครับผม หม่องนี้อีกสองดอกครับพี่น้อง ย่างไปนำกันครับ บ่าวภูมิเห็นมาแต่ไกลเลย
หาเว้า
บ่หาว่าล่ะ บ่าวภูมิ
นี่ครับ
กำลังงามๆ เต็มสูบ
มันบ่ได้เฒ่าเลยบ่าวภูมิ มันบานซื่อ
เพราะว่าเห็ดเขาก็บานนะบ่าวต้นเนาะ
แม่น ดอกมันแข็งดี
คนก็เริ่มเข้ามาหลายแล้ว เห็ดกอครับพี่น้อง สองสามดอกครับ
ครับ นี่ดูมัน
บ่เล่นดอก กำลังพอถูกสูบงามๆ เลย
ผู้ใดละตีถิ่มไว้ บ่าวภูมิแม่น
บ่าวภูมิลองเปิดเบิ่งบ่หั่น
อ๋อ แม่นบ่
มีบ่
บ่มีบ่าวภูมิ
มันออกเป็นหมู่ได้บ่าวต้น
นี่กำลังออกซ้ำนี่ละมั้งบ่าวภูมิ ใหม่ๆ มัน
เห็ดกอเนื้อบ่าวต้นเนาะ
แม่นแม่น
ครับ อีกดอกหนึ่งครับ บ่าวต้นย่างเตะไป
นี่ครับ กำลังดอกงาม ไข่ตัวบ่เหยียบพี่น้องเอ้ย <laughs> มันเหยียบนี่ติ มูลภาพแท้ นี่ดอกนึงแท้ คิดว่ายังไงนาน
อ้าว
ใหม่ๆ มันเพิ่งๆ นะ
กำลังงามๆ เลยเนาะ
ตาดีเดียวผู้ใดเนาะ
บ่าวภูมิตัวละ
หาบอกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่หาว่าแล้ว ตาลิตนครับพี่น้อง ดอกเดียวก็โจ้ยครับ
หมู่มันไปใส่เนาะ
หมู่มันทันได้เกิดอยู่บ่าวต้น
บ่แม่นเขาเจ้าเก็บไปแล้วบ่
บ่แม่น
แม่นบ่
ขาลายพี่น้อง ครับ ดอกเดียวก็โจ้เลย
ดอกละดอกสองดอก
ย่างบ่ไกลกัน
บ่ไกลกัน
กับเห็ดแดง
แม่น
ก็ได้เก็บอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ คนก็หลาย
บ่แม่นเฮาหากินแต่เฮาเนาะ
แม่น คนก็หลาย ได้ซ้ำนี่บ่าวภูมิก็ถือว่าหมานแล้วเนาะ บ่าวต้นเนาะ
แต่ก็บ่ได้อยากได้น้อยกว่านี้ อยากได้หลายกว่านี้
โอ้ย อยากได้นี่ อันอยากได้หลายกว่านี้ กวาดป่าเอาบ่าวต้น ไปพี่น้องไปเอาเห็ดหน้าแหล่ครับ อย่างหลายเลยครับ บ่าวต้นพ้อไว้
นะครับ มันกำลังออก
กำลังอันตูนปูเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น มันกำลังเป็นดอกน้อย นี่ดอกนี้ก็แมงไม้กิน
ยังบ่คือ
แม่น
เอ้ย อีกดอกหนึ่งบ่าวต้น
โอ้โห มันกำลังขึ้น
กำลังงามๆ เลยเนาะ
แม่น นี่ นี่ดอกจุ๊บโมตาฮักตาฮัก
แต่ว่าป่านี่เห็ดรวมกำลังออกแม่นบ่บ่าวต้น
แม่น เห็ดรวมกำลังสิออก ป่าพุ้นก็ออก
โอ้ย ผู้
พี่
พี่น้อง
นี่
ครับผม
เห็นบ่
เห็นบ่บ่าวต้น เห็นบ่
เห็นอะไร ดอกแข็งๆ เลยพี่น้อง แล้วก็แซ่บ
โยนไปแตกบ่บ่าวต้น
บ่แตก
ลองดู โอ้ย เฮ็ดคือเลยบ่าวต้น
มันบ่แตกเลยว่ามันแข็ง
เอา ดอกนึงครับพี่น้อง เรียกบ่าวต้นเล่นตลกนี่ยังให้เบิ่งพี่น้อง
แม่นครับ บ่ได้เล่นตลกเด้ แต่ว่ามันแข็งอีหลี
แม่นบ่
แม่น
ใส่ละบ่าวต้นอีกดอกหนึ่ง
บ่ได้เลยบ่าวภูมิ ยังบ่ทันได้หาทางพุ่นอยู่
คือจังบ่าวภูมิพ้ออยู่ทางนี้แหม ทางนั้นบ่าวต้นอีกดอกหนึ่งน่ะ
อ๋อ พี่เหลือทางพี่ยังบ่ทันได้หามา
อ่ะ เก็บดอกนี้ก่อนบ่าวต้น เดี๋ยวค่อยไปหาอีกรอบหนึ่ง
แมงมุมกือ แมงไม้
นี่เบิดแล้วบ่าวภูมินะ แต่ว่าออกเป็นหมู่ใหญ่ขนาดนั้นบ่าวต้น
แม่น มันออกเป็นหมู่เนาะ ส่องก่อนบ่าวภูมิ
ฮะ
ไปส่องก่อน
เอ้า ใส่ตาก่อนบ่าวต้น โอ้ นี่คือกะหมานคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่แต่แหละครับ สองดอกก็บ่าวต้น
สองดอก เก็บมาเหยียบเนาะ สามดอกตัวบ่าวภูมิ
ใส่ล่ะ
นี่ มันเริ่มสิออก
นี่บ่าวต้น ดินชุ่มฉ่ำดีขนาดนี้บ่ออก ก็จักตัวจังใดบ่าวต้น เอ้า
ไปเอาดอกหนึ่ง
นั่นบ่ ไปเอาเห็ดอันเห็ดเผิ้งก่อนบ่าวต้น เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ เอาใส่ตาไปจับบ่าวภูมิ เห็นมันดอกบ่ใหญ่เนาะ
เห็นอยู่บ่ เห็ดเผิ้งอยู่ไส
ทางพุ่น บ่าวต้นเห็นอยู่
นึกว่าบ่าวต้นบ่เห็น ให้พี่น้องย่างไปนำกันครับ เห็ดเผิ้งตำรวจ
ตำรวจ
ยศหยังบุ ยศพันเอก
เห็ดเผิ้งทหารตัว
เห็ดเผิ้งทหาร
ทหารเรือ มันสีกากี
เขาไข่ตูมพี่น้อง โอ้ย
ว่าแม่นดอกม่วงป่าโลนพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ม่วงป่าบ่าวต้น บ่าวภูมิย่างมาบ่
นั่นเห็นมันโลนบ่าวภูมิ
หน่วยเป็นไง เป็นตาแซ่บคือหยังบ่าวภูมิ
เฮาบ่เคยกิน
ปาดกินอยู่ นั่นครับพี่น้อง มะม่วงป่า
มันก็คือกันนะว่ามะม่วงเฮาเนาะ
นี่ครับ ม่วงป่า หอม บ่าวต้นย่างมาเบิ่งดอกนี่เบิ่งกันนะ ได้บ่ บ่าวภูมิบ่ได้เปิดเบิ่ง
ได้บ่
น่าจะได้บ่าวต้น สิสูบดีคือหยังนี่
โอ้ ได้อยู่
สองดอกบ่าวต้น
ดอกเดียว
แม่นบ่
แต่มันดอกใหญ่ไหมวะภูมิ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่
ครับ งามเนาะ
หอมพร้อมนะ เห็ดแนวนี้
จี้ตำป่นคือสิแซ่บพี่น้อง
บ่ฟังแล้ว
ตำแจ่ว แม่นบ่เจ้าว่าพี่น้อง
ที่ดอกจูมมันบ่าวภูมิ
ใส่ โอ้ย นึกว่าบ่มีอีกแล้ว
มันกำลังสิออก
แต่ว่าเขามาได้หลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ได้อยู่
นะครับ
ที่ดอกหนึ่งมา
เอ้า ว่าสิว่าก็ได้พวกคนหนึ่ง ในป่าในดงพี่น้อง
เห็นปะ
ในป่าไม้
งามงาม กำลังงาม ดอกจูมนะครับ ดอกจูม
ครับ ไป กระตาบ่าวต้นเอาไป อาวุธกูอีกแล้วพี่น้อง สองดอกครับ ดอกบานเพิ่งเคิงเลย
แต่ก็บ่เฒ่าเลยหรอกบ่าวภูมิ
แม่น บ่เฒ่า
แข็ง
ดอกงามเนาะบ่าวต้นเนาะ
หมุนหมุนพี่น้องหมุน
สายได้ไงไหมครับพี่น้อง บ่าวต้นนั่นกำลังลงองค์ครับพี่น้อง
ดอกยางงามพี่น้อง ใช่ราคา นี่นะครับ
โอ้ย งาม
งามงาม
หมานเนาะบ่าวต้นเนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
มาสายกับหมาน
มีบ่ มีบ่ คือบ่มีแล้ว
แม่นเก่าพี่น้อง บูดินขึ้นมา
เห็ดเขาไข่ครับ
เห็ดเขาไข่
ขายังไงเลย
ป่านี่เฮาก็ออกแท้บ่าวต้น
แม่น เพราะว่ามันออกป่าทางพุ้นมันบานอะเด้
แม่น ป่านี่มันเป็นป่าเชื่อมกันครับพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าป่านี่บ่ได้ออก เพิ่งแย่หม่องละดอกสองดอก
สองดอกแต่ว่าพุ้น
สองดอกครับบ่าวต้น
นั่นดิ
เออ สองดอก บ่าวภูมิ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คือว่าเห็นดอกเดียว
บ่าวภูมิก็บอก ยังบอกว่าสองดอกบ่าวต้น
เออ แม่นบ่
แม่น ดอกครับมา งาม
สองดอกครับ
รสชาติสิขมๆ แต่บ่ขมติดลิ้น
ขมคือพอดี
แม่น ขมพอดี
แม่น
บ่ขมคือเห็ดยูคาเนาะบ่าวต้นเนาะ
มันบ่ขมคือเห็ดยูคาเลย
พี่น้องฮู้จักเห็ดถ่านบ่ครับ เห็ดถ่านใหญ่ครับ
แม่น ฮ่มบ่หันเขาเจ้า บ่ทันเขาเจ้า
แม่น บ่ทันเขาเจ้า
มันสิได้มาได้ฮ่มนี่กำลังขึ้น
เอาไปป่นเนาะบ่าวต้นเนาะ
เอาไปซุป ซุป แม่น
ใส่ละบ่าวต้นดอกนี้
นี่ครับ เห็ดถ่านใหญ่ กับเห็ดถ่านเลือดนี่ ถ้าปาดแล้วมันจะเป็นสีแดง อันนี้เห็ดถ่านใหญ่
มีหลายแบบบ่บ่าวต้น
แม่น มีหลายแบบ แล้วก็เห็ดถ่านแกบก็มีเด้ เห็ดถ่านแกบมันจะเป็นจกโลกขึ้น ก็กินได้คือกัน
เป็นขาลายครับ ดอกหนึ่ง แล้วก็ทางพุ้น
เห็ดหยังวะพวก
เห็ดหยังเกาะ
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน ไป ไป หาให้ไปต้นมาก่อนเลย เดี๋ยวเห็ดถ่านพี่น้อง สองดอก สามดอก นั่นบ่าวต้นเห็นบ่ จกโลกอะ มันขาวๆ มีแต่ดอกนี่ไง
เห็ดถ่านใหญ่จ้ะล่ะ
เออ เอาดอกนี้ก่อนบ่าวต้น เอาไปซุปเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น นี่สองดอกวะพุ่ม
แม่นบ่ ผมเห็นสองดอก เดี๋ยวก็หาทีหลัง ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง
เห็ดถ่านใหญ่เนาะ
ดอกซ้ำๆ หมดเลยครับพี่น้อง ถ้ามันใหญ่ๆ อีหลี
แม่น มันต้องจัดเรียงเห็ดเฮาดี
ๆ บดดินครับพี่น้อง
แม่นอยู่บ่ว่าพุ่ม
แม่น
เออ แม่นอยู่ต้น
เห็ดบดดินครับ เหมือนบ่าวภูมิเอาไปแกงแซ่บๆ เนาะบ่าวต้น
แซ่บ
ดอกน้อยก็เอาพี่น้อง
บ่น้อยเด้อ <laughs> วันไหนเห็ดเขาไข่กินน้อยๆ หลังจากเอาอยู่ <laughs> นี่ครับ เห็ดบดดิน
เดี๋ยวบ่าวภูมิจะไปแกงพี่น้อง
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่าบ่เคยกินก็ซ่าง อยากสิให้ลองอยู่
ครับ
แซ่บแฮง
เห็นบ่ต้นแม่นบ่ เดี๋ยวข้างไป เห็ดบดดินนะ
ใส่ว่าพุ่ม
เอาล่ะ นี่ นี่
แม่นอยู่
ไปแกงเนาะ ที่เห็ดบด
ก็คือเห็ดบดเฮาล่ะ แม่น เห็ดบดขอน
นี่บ่บ่ต้น
บ่มีแล้วบ่พุ่ม
ไปหาหม่องมาครับ เห็ดกอดอกเดียวครับ
มันกำลังออก
กำลังออกใหม่ครับ เป็นดอกเดียวครับพี่น้อง
คิดว่าอีกบ่โดนก็สิออกโคบได้บ่าวภูมิ
แม่น ดินซุ่มแฮงพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้อง หมู่มัน
หมู่มัน หมู่มันจังไหน
หมู่เห็ด
เห็ดกอ
อ่ะ เห็ดดินครับ
บ่ อันนี้เห็ดข้าวแป้งได้บ่าวภูมิ
แม่นบ่
อันนี้เห็ดหยัง เห็ดข้าวแป้งคือกัน
เห็ดข้าวแป้ง
มันสิมีเห็ดดินกับเห็ดข้าวแป้ง
นี่บ่าวต้นดอกนี่
เริ่มแล้ว มันเริ่มออกแล้ว
เริ่มออกแล้วพี่น้อง
คันออกนี่เป็นหมู่ใหญ่เด้พี่น้องนี่
ครับ ก็ถือว่าหมานเติบนะบ่าวต้นเนาะ
หมานอยู่
อิหยังเกาะหมาอยู่บ่
หมานอยู่ <laughs> โอ้ย หูเนาะ
โอ้ย สิเช็คทั้งสายตา ทั้งสายหูเลยพี่น้อง <laughs> สายหูแล้ว เห็ดถ่านพ้ออีกแล้วครับ
เห็ดถ่านใหญ่ครับ
หม่องก็ดอกสองดอกพี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่
มันดินบ่ซุ่ม ซุ่มบ่พอ แต่ก็ซุ่มอยู่ แต่อีกจักหน่อยมันสิโคก
ดอกหนักขนาดเนาะบ่าวต้นเนาะ
หนักแล้วนี่
เต็ม บ่าวภูมิ เห็ดอื่นเนี่ยแตกเลย นะพี่น้อง ต้องไปนำกันครับ มื้อนี้เห็ดบดดินครับพี่น้อง อย่างหลายเลยเป็นหมู่เลย เอาไปแกงเนาะบ่าวต้นเนาะ แกงเช้านี่
โอ้ ดอกนี้บ่ได้
คล้ายๆ รสชาติคล้ายๆ เห็ดผึ้งครับพี่น้อง
มีแต่ดอกสวย
ๆ ดอกนี้เนาะ
ดอกงาม เดี๋ยวนะ บ่าวภูมิ นะครับ ขายได้บ่บ่าวภูมิแนวนี้
บ่ฮู้คือกันบ่าวต้น
เฮาก็บ่ทันลองเนาะ
แม่น
แต่เรื่องกินเฮากินแล้วแหละเนาะ
แม่นครับ เข้าไปข้างในครับพี่น้อง เป็นหมู่เลย
หมู่นี่หมู่ใหญ่ตัวละบ่าวภูมิ ครับ มันกำลังเกิดใหม่ก็มีเนาะนี่
แม่นบ่าวต้น กำลังงาม
ดอกพี่
ตัวนี้คือดอกใหญ่ครับ ดอกสมบูรณ์ดีเนาะ
แม่นครับนะ
พุ้นนะ
นี่บ่
เบิดแล้ว ไปหาหม่องใหม่
ดอกใหญ่กว่า
ดอกใหญ่แฮงบ่าวต้น ฮอยเขาเขี่ยเนาะบ่าวต้นเนาะแต่ว่ามันหลงเหลือไว้
แม่น นี่บ่มันก็ขึ้นนำก้นเขาเจ้า
แม่น เขาบ่เห็น หลงเหลือไว้
คือดอกใหญ่คักแท้ ดอกพี่ก็ดอกใหญ่บ่าวภูมิ
แม่นบ่ เขาบ่เห็นพี่น้องเขามาหา ไปเลย ผมว่าต้นดอกใหญ่ เอาดอกนี้ก็มาต้นดอกใหญ่ ของใหญ่ต้องมาก่อน
นี่ทีละ
คล้ายๆ เห็ดตับเต่าเลยพี่น้อง
อุ้ย ได้บักหลายหนึ่งบาทนี่
แม่น คือเจ้าเขี่ยจนแตกเลยนะบ่าวต้นเนาะ
พี่ โอ้ย เห็นขึ้นมากกว่านี้หน่อยๆ นะ โอ้ บ่ได้ฟังผม
มันว่าต้นเหยียบบ่
บ่เด้อ นั่น
โอ้ เอาไปนึ่งก็ได้เนาะบ่าวต้นเนาะ
นึ่งแล้วนี่ นึ่งจุตำแจ่ว ไอ้นี่ไหม
นี่ล่ะ บ่าวภูมิสิเฮ็ดกลับไปนี่ล่ะพี่น้อง
แจ่วเปรี้ยวๆ ไหม
พี่น้อง ใช่แท้ เกือบย่างตาย
เห็นติล่ะ โอ้ย บ่าวต้นย่างมารอบแรก บ่าวต้นบ่เห็นเลยบ่าวภูมิ
แม่นบ่ นึ่งจุแจ่วพี่น้อง โอ้ย แม่น โอ้ย คือสิแซ่บคักเนาะ
จ่งไว้กินนำเลยเด้อ
บ่จ่งเด้อ
บ่าวต้นจะไปรับจ้างนะ
ครับผม เดี๋ยวสิจ่งไว้ให้ โอ้ย พี่น้อง เห็ดก่อ
เป็นยุ่มเลยพี่น้อง เห็นติล่ะ ติล่ะ
กำลังออกใหม่ครับ
มันกำลังออก
นี่ล่ะ สองสามมื้อแท้
นี่ โอ้ย ขามันดอกเต็มที่เนาะ
แม่น
เต็มตา นี่ล่ะ
แต่ว่าป่านี่บ่ดอกใหญ่ปานใดเด้อบ่าวต้น
แม่น มันดอกบ่ใหญ่
แม่น ป่านี่ดอกบ่ใหญ่
โอ้โอ้ย หกดอก
หกดอกครับพี่น้อง
หม่องเดียว
ใส่กะต่าก่อนบ่าวต้น หมานๆ พี่น้องมื้อนี้ คนหมานเห็ด
ตำนานคนหมานเห็ด
ตำนานคนหมานเห็ด
นี่บ่
เบิดแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย สองดอกนี่
ดอกใหญ่ๆ เลย
ปาด ดอกใหญ่นี่ครับพี่น้อง
โอ้ นี่ เชื้อมันน่ะปล่อยไว้ซะ
เชื้อมันพี่น้อง
เชื้อเห็ดนี่นะ
เห็ดหมู่เก่านี่ล่ะบ่าวภูมิ เห็ดเผิ้งหวานเด้อครับพี่น้อง
เผิ้งหวาน เผิ้งหวาน
ไป
ไป เห็ดก่อ
พี่น้อง เอาเห็ดก่อ
ทางไผเข้าพุ่น
ทางไผ
เอ้ย ทางไหน
โอ้ย บ่าวต้นย่างไปเบิ่ง เออ เออ เห็นแล้วบ่ นั่นน่ะ ดอกตุ๊ปูตุ๊ปี
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย เดี๋ยวก็มีสักข้อบ่าวภูมิ
สองดอกสามดอกดีบ่
แม่นบ่าวต้น ได้บ่
ได้อยู่ ได้อยู่
เมื่อวานเฮามาบ่เห็นเนาะ
เมื่อวานเฮาบ่ได้มาป่านี้
แม่น
โอ้ย
หลงอยู่
บ่าวภูมิก็บอกไป โอ้ ดอกนี้แม่
ได้บ่ บ่ต้องเอาดอกครับ บ่ได้ บ่าวต้น เอาไว้เป็นเชื้อ
เอาสองดอกก็พอแล้ว
นี่ครับ เห็ดบดดินครับ
เห็ดบดดิน โอ้ กำลังดอกน้อยก็มี
โกจิกิเนาะบ่าวต้นเนาะ
นั่น ดอกน้อยครับ
ได้บ่
ได้อยู่
เป็นหมู่เลย เดี๋ยวจะไปแกงเนาะบ่าวต้นเนาะ
โอ้ย แกงกินแซ่บไปแล้ว มื้อนั้นก็ยังบักแซ่บเนาะ
มื้อนั้นโทรหาทั้งบ่าวไทบ้าน บ่าวสาวเจ้ยแม่ เออ
ว่าเห็ดเนี่ยนี่กินได้บ่
เออ เพิ่นว่ากินได้อยู่ครับพี่น้อง ก็เลยเก็บเอาครับ
หากันต่อครับพี่น้อง
ครับ ไปกันเลยครับ ทำมาดอกงามเถอะพี่น้องครับ
เห็ดเข้าไข่ เห็ดเข้าไข่ โอ้ย โอ้ย
มืออ่อน
หลุดมือ
มืออ่อนเหรอพี่น้อง
ครับ
แต่ว่ากินข้าวมา มาหลาย
แล้ว มื้อเช้า มื้อเช้าปั้นกินแล้วครับ
มื้อเช้าปั้นกินแล้วครับ ทั้งสองบ่าว
ไก่
แม่นครับ
เอาเพิ่งกินกลับกัน
ดอกสองครับ บ่ไกลกันครับ
ดอกเป็นจูม จูมงามๆ ครับ นี่ครับ
เที่ยงละ เที่ยงมันก็บานแล้ว
แม่น เดี๋ยวซื้อมันก็บานแล้ว
เอาเห็ดถ่านกันพี่น้อง เอาเกจนแตกเบิด
เห็ดถ่านไง
ให้สองบ่าวได้นะจักดอก สองดอก
ก็ได้ เขาเกียร์แตกเบิดอยู่หม่องหั่น
แม่น พอได้เก็บพี่น้องบ่าวต้นเนาะ
พอได้เก็บอยู่พี่ เอาเนาะ
กำลังสิกูสิพี่น้อง มีคนเคลียร์มัน
นี่ครับ บอกให้บ่าวภูมิหา บ่าวภูมิกัดย่าง <laughs> พี่น้องเอ้ย
ย่างซื่อๆ เด้อพี่น้อง บ่าวภูมิก็ย่างหาเห็ดคือกัน บ่าวต้นก็
บ่าวภูมิ บ่าวภูมิตาบ่ดีคือบ่าวต้นดอกพี่น้องเอ้ย
อ้าว พี่น้องเอาจักดอกเบิ่งกันนะ
เห็ดเผิ้งขาลาย
เห็ดเผิ้งขาลายครับ
งามงาม
ดอกเดียว
เขาเจ้าเขี่ยเห็ดถ่าน
นั่นแหละ เป็นเรื่องไงเนาะ
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านครับพี่น้อง
ยังหลงเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย
หลงเหลืออยู่ครับ หม่องละดอกสองดอกเนาะบ่าวต้นเนาะ
หม่องละดอก นี่ครับ
ก็ได้เก็บ
แต่มันดอกใหญ่ครับ มันได้เร็วพี่น้อง
สองดอกสามดอกพี่น้อง
หลายอยู่ ขี้เกียจเหยียบเนี่ยดอกหนึ่งนี่มึง เดี๋ยวเนาะ บ่าวต้นฮ้องบ่ทันว่าหั่น
กำลังสิวางตีนลงครับพี่น้อง เอาดอกใหญ่บ่าวต้น
นี่
หลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
เห็ดถ่าน
พี่น้องเคยกินบ่ครับเห็ดถ่าน
ครับ
มีบ่
เดี๋ยวต้องมีเหรอบ่าวภูมิ
ใบไม้เพิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดกันเลยครับ ไปเบิ่งกันนะบ่าวต้นได้หลายบ่
ได้ส่ำเก่าพี่น้อง
อุ้ย เห็ดถ่านพี่น้อง มีแต่งาม เอาไปป่นไปซุปเนาะ แต่ก็เห็ดหยังบ่าวต้น
เห็ดเขาไข่ เห็ดกอ เห็ดบะอือ เห็ดเผิ้ง โอ้ หลากหลายชนิดครับพี่น้อง
แล้วก็ได้
เห็ดดิน เห็ดแดง
แล้วก็ได้
ผักติ้ว
ผักติ้วไปแกงเห็ดครับพี่น้อง หมานเนาะบ่าวต้นมื้อนี้เนาะ
หมาน หมาน หมานคู่มื้อเลยครับ
หมานคู่มื้อเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นสิออกจากป่าแล้วครับ หิวข้าวแฮงแฮงพี่น้อง
<laughs>
ปั้นข้าวมาเช้านี่กับอีหยังกับบ่าวต้น
ไอ้กับตับไก่
กับตับไก่ กับหัวใจไก่ หัวใจไก่พี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นสิเมือเฮือนเมือซานแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจ ทางยูทูบครับ ฮักหน่อยๆ ก็ให้ฮักนานๆ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นขอลาไปก่อนครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
อ่ะ เอาบ่าวต้นกลับบ้าน